สวัสดีครับหนูหนูสอนทำสไลม์ครับ
ใช่
ใช่เลยลูกอ่ะอ่ะมาอีกแล้วดรเจมส์อ้าวใส่อะไรมั่งแล้วลูก
หนูสอนเอง เมื่อกี้ใส่กาวอันนี้
กาว แล้วก็อันนี้
อันนี้คืออะไรอันนี้อ่ะ
ไม่รู้
แม่กับเมื่อกี้
อ้าว
ซื้อใน Amazon ได้
เมื่อกี้ต้อง
ซื้อใน Amazon ได้อ่ะโชว์โชว์ดิมันมีอะไรบ้าง
เมื่อกี้ต้องใส่อันนี้นิดหน่อย
ใส่กาว
เออ
ใส่นิดหน่อยน้องก็เยอะได้
ไม่ใส่เยอะ
แก
แล้วออกมาเป็นแบบไหนแบบนั้นเหรอ
แล้วก็ปิด
ใส่นี้
เออโอเค
ของจะเป็นแบบนี้แล้วหนูเออใส่สี
เออ
แล้วก็ใส่อันนี้
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
<laughs> อันนี้คืออะไรไม่รู้นะพี่น้องนะ เออ โอเค จัดเลย
ใส่นิดหน่อยนั้น
นี่
แล้วก็คน
แล้วก็ต้องคนกลับ
กาว แค่นี้เหรอที่ผสมอ่ะ
ไม่
แล้วมีแป้งเปล่า
ต้องใส่อันนี้
นิดหน่อย
อันนี้คืออะไรแป้งเหรอ
ใช่
เออ ใส่แป้งแค่นี้นะพี่น้องนะ เออ นี่แหละ ลูกกัญญาก็เล่นลกไปหมดนะจ๊ะเออ
แล้วก็ใส่นี้แป้งแล้ว
เออ เป็นแล้วนะจ๊ะ เป็นแล้วอ่ะ
แล้วก่อน
แล้วก็ดับเบิลมันกลายเป็นแบบนี้
นี่ โอ้โหเก่งวะ
นี่
โอเค อย่าลืมกดไลค์หนูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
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 เออ
บ๊ายบาย
อย่าลืมไปทำแบบน้องเจมส์นะจ๊ะ กดไลค์เจมส์ด้วย บาย